สำหรับท่านใดที่ฟาร์มแล้วรู้สึกว่าไม่ได้เร็วขึ้น ผมขอแนะนำร้าน Choco Store ร้านรับบริการฟาร์ม Blox Fruits King Peach เท่านั้นยังไม่พอยังรับกดผลปีศาจและกด game pass อีกด้วย และยังมีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรับเติม Robux ระบบ ID บวก pass และรับบริการเติมเพชรใน All Star นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่ในหน้า Roblox อยู่กับหน้าของเกม Two Piece นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะพูดหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้เล่น Two Piece ไปค่อนข้างประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผมได้เล่นมาเนี่ยยอมรับอยู่นะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะเข้าเกมเขาบ่อยนะครับผมเพื่อที่จะไปแบบ หาอัดคลิปหาคอนเทนต์อะไรทำนะครับผมแต่ว่าพอแบบมาลองเล่นดูจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบน่าเบื่อมันค่อนข้างจะโหลนะครับผมอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยนะกับเกมเกมนี้นะผมว่ามันเป็นหนึ่งในเกมที่แบบ ของบางอย่างมันเกิดได้แล้วก็อีกอย่างคืออย่างเช่นโยรุ V2 อะไรเงี้ยคือมันก็โกงเกินไปนะผมรู้แหละมันเป็น game pass ที่แบบมีราคาตั้ง 10,000 Robux อ่ะส่วนอันนี้ชื่อเซิร์ฟไม่ต้องคิดอะไรมากผมชอบตั้งอะไรกวนตีนอย่างงี้อยู่แล้วโอเคคือเวลาแบบจะพูดไงดีท่านผู้ชมเวลามีอะไรมาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องใช้ gem ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพวก ruby อ่ะแล้วบางคนอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยูทูบเบอร์อ่ะแบบเราแบบพวกผมอะไรเงี้ยที่แบบได้เพชรจากพวก owner มาเนี่ยก็จะหาไม่ได้หาง่ายๆนะก็จะอาจจะหายากเลยนะผมต้องขยันฟาร์มแล้วก็บวกกับว่าเกมเนี้ยเป็นหนึ่งในเกมที่ฟาร์มเวลง่ายนะผมแล้วเด็กค่อนข้างจะชอบเยอะนะผมบวกกับความที่ว่ามันเป็นแนวแบบเพียๆแนวเก่าๆด้วยแหละแต่ส่วนตัวเนี่ยความรู้สึกของผมคือในตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะผมอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวในตอนนี้นะอันนี้ก็ความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงนี่คือส่วนตัวของผมนะผมว่าเกมมันแลดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมตอนเนี้ย แบบอย่างผลปีศาจนะผมอย่างผลปีศาจเลยพูดอย่างผลปีศาจก่อนคือผลปีศาจเด่นๆมันก็มีอยู่กี่ผลนะท่านผู้ชมก็มีผลยางอ่ะที่เพิ่งมาใหม่อ่ะมีผลยางอ่ะไอผลโกมุ V2 อะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็นระดับ legend อ่ะมาใหม่นะผมมี ผลโอเปแหละหลักๆผลมังกร อะไรอย่างเงี้ยผลกุละ ประมาณนี้นะผมอะไรประมาณเนี้ยที่มันเป็นหลักๆแล้วก็ส่วนมากเนี่ยพวกฮาคิพวกของที่มันเกิดตาม map เนี่ยก็เดี๋ยวมันก็เกิดเองตามเวลาที่กำหนดแล้วก็เวลเนี่ยฟาร์มง่ายแต่ว่าเกมเนี้ยผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเวลมันชอบ bug นั่นเองนะผมเวลชอบ bug ของหลายๆอย่างเนี่ยมัน bug ง่ายมากแล้วก็เห็นว่าเกมนี้น่ะเดี๋ยวจะไปจ้างคนเขียนสคริปต์เกี่ยวกับพวกด้าน stat มาอีกผมก็เลยคิดว่ามันแบบยังไม่ค่อยโอเคนะครับผมในตอนนี้ผมว่าเป็นหนึ่งในเกมวันพีชที่ ผมว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ อันนี้ผมพูดแบบจากใจผมเลยนะ ผมว่ามันเป็นหนึ่งในเกมวันพีชที่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ว่าที่มันคนเล่นเยอะเนี่ย เป็นเพราะมันเล่นง่ายนะผมเด็กก็เลยชอบนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ผมก็เลยคิดว่า กะจะไม่ค่อยได้ทำแบบนี้แล้วอาจจะมาทำอีกก็แหละ แต่ไม่ค่อยได้ทำบ่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือ รู้สึกว่ามันเบื่อนะครับผมมันเบื่อกับอะไรที่มันเบื่อมันง่ายเกินไปนะเกมนี้
Okay.
ถึงแอดมินจะไม่ได้ให้เพชรผมมาก็เหอะเอาจริงอะสมมติถ้าเกิดว่าผมแบบฟาร์มด้วยตัวเองแบบแอดมินไม่ได้ให้เพชรมา ผมว่าผมก็สามารถฟาร์มได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าแบบแค่หาผลโอเปะได้คือฟาร์มยาวได้เลยไง มันเลยทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะผมว่ามันง่ายมันอะไรแล้ว stat ดูดิอ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยอัพ stat มาตลอดใช่ไหมมาเปิดดู stat อีกรอบอ่ะเนี่ยเห็นปะ stat bug อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไป reset stat อีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันไม่ค่อยโอเคนะครับผมไม่ค่อยโอเคเลย แล้วก็ใครมีดาบไอเรียกว่าอะไรโยรุ V2 ก็โกงมากแล้วส่วนมากคนที่มีดาบโยรุ V2 ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนั่นเองนะ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีหรอก แต่ผมหมายถึงว่าพวกยูทูบเบอร์บางคนเนี่ยเขาจะมีดาบแอดมินมีของแบบโยรุ V2 อะไรมันก็โกงมันก็เกลียดเนาะพวกยูทูบเบอร์อะไรก็จะได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะผมมันก็เป็นเกมที่แบบเล่นง่าย ๆ แล้วก็เด็กชอบแค่แบบอะไรนะไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็ แจกผลปีศาจเนี่ยแค่เนี้ยคนก็มาแบบมาดูเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันหาผลมันหาอะไรแบบง่ายมากนะครับผม จริงๆจริงๆมันหาผลอะไรง่ายมาก เพราะว่าผมเนี่ยได้ลองแบบเอาไอดีไก่ของผมเนี่ยไอดีไก่เลยนะนี่อันนี้ขอย้ำว่าผมเอาไอดีไก่มาลองฟาร์มดูนะผมหาเพชรเป็นล้าน ได้นะผมหาเพชรเป็นล้านได้นะมันไม่ได้ยากนะ แต่แค่ต้องขยันเฉยๆไอดีลองผมเวลเยอะกว่าไอดีหลักอีกเพราะว่าผมอยากลองดูไงว่า ถ้าเกิดเอามาฟาร์มจริงอ่ะมันได้หรือเปล่าแบบเอาทำเพชรเหมือนพวกยูทูบเบอร์ที่ไอ owner ให้มาแอดมินให้มาอะไรเงี้ยก็มันทำได้นะแล้วก็อีกอย่างนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่แบบดูดิดูสภาพเรือท่านผู้ชม คือเรือมันมีอยู่แค่ชนิดเดียวนะครับผมเป็นเกมประเภทวันพีชที่ เรือมีอยู่ชนิดเดียวใช่ไหมแล้วความเร็วมันค่อนข้างต่ำนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปหาพวกแบบผลบินผลอะไรเงี้ยก็ความเร็วมันก็ต่ำเวอร์เกินนะผมแล้วก็อีกอย่างอันนี้ส่วนตัวนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบระบบสุ่มผลปีศาจนะ ผมเป็นหนึ่งในคนที่ไม่ค่อยชอบเกมวันพีชที่มีระบบสุ่มผลปีศาจ เนี่ยแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบนะเอาจริงๆ ผมเป็นคนชอบแบบ1 ชั่วโมงอะแล้วรอมันเกิดอะไรอย่างงี้นะแต่ ก็เข้าใจแหละว่าส่วนมากคนก็ชอบแบบนี้เพราะว่ามันหาผลง่าย อย่างยูทูบเบอร์อะมันก็ชอบ ผมก็ชอบแหละเวลาที่แบบ สมมุติว่าจะหาของรีวิวใช่ไหมมันก็รีบๆสุ่มหาอะไรเงี้ยมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่ารอเกิดเนี่ยโอ้โห กว่าจะได้ ตายกันพอดี ก็ประมาณนั้นนะ ก็ดูดิท่านผู้ชมมันก็คือที่ผมอยากจะพูดอะคือเกมนี้มันค่อนข้างจะอะไรเดิมๆนะ หลังจากที่เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ จะปรับใหม่ ถามว่าปรับใหม่ remodel re อะไรใช่ไหมมันก็ re ก็จริงแหละ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลย มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก มันก็น่าจะมีสคริปต์ฟรีอยู่ด้วยนั่นแหละ ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัว ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า อันนี้แค่ความคิดส่วนตัวของผม ยังไงก็ต้องมีคนด่าผมอยู่แล้วแหละว่าผมมาพูดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคืออยากจะพูดจริงๆเลยว่า มันยังไม่ค่อยโอเคนะ มันเรียบง่ายมาก มันเรียบง่ายมาก แบบเปลี่ยนก็จริงอะแต่น่าจะเปลี่ยนแค่โมเดลนะ อ่ะอย่างน้อยก็ยังดีที่ไม่ได้ก๊อปมาหมดอะแต่ส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยโอเคกับพวกแบบไอเทมที่มันเลยเถิดเกินไปอะแบบไอเทมของแอดมินแต่ ถ้าเกิดเอามาให้พวกยูทูบเบอร์รีวิวเฉยๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดเอาให้เลยมันก็แปลกๆเนาะ อันนี้ส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดยูทูบเบอร์ได้ โอ้โห เหมือนกับว่ามัน สำหรับผมนะถ้าเกิดผมเป็นคนธรรมดาแล้วแบบ เห็นยูทูบเบอร์แบบมีพวกของเกรียนใช่ปะมันก็จะอารมณ์แบบเฮ้ยทำไมยูทูบเบอร์แบบได้ของโหดจังแล้วพวกเราจะไปหาของแบบนี้มาจากไหนต้องเติมอ่ะทำไมยูทูบเบอร์ได้ฟรีอะไรเงี้ย อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะยิ่งยูทูบเบอร์ที่แบบถ้าเกิดว่าอายุอย่างเช่นถ้าผมเป็นเพื่อนกับเจ้าของแบบผมยิ่งได้เปรียบเลย ขอของนู่นขอของนี้ได้หมดทุกอย่างเลย อะไรประมาณนี้นะผมสำหรับที่ผม บอกเนี่ยคือมันแลดู ไม่ค่อยอะไร แล้วส่วนมากมีโอเปปุ๊บฟาร์มแต่บอสมอนไม่ต้องฟาร์มเลย เกมนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่ต้องมีบอกก็ได้ว่าจุดไหนเวลไหนฟาร์มไหน เพราะว่ามีโอเปผลเดียวก็ฟาร์มได้ทุกที่แล้วนะ จริงๆมีโอเปผลเดียวก็ฟาร์มได้ทุกที่แล้วประมาณนั้น แล้วผลมังกรที่แลดูแบบเป็นระดับสีรุ้งผลแมวระดับสีรุ้ง โอ้โหแต่ละผลแม่งอ่อนกว่าผลโอเปอีกอะเพราะว่า แต่ละผลนี้มันสู้โอเปไม่ได้นะอย่างผลแมวเนี่ยเห็นเหมือนจะ PVP ดีเหมือนจะอะไรอย่างงี้นะ โอเปกระโดดมาแล้วก็ไอ้กด skill X เนี่ยไอ้ล็อกไว้เนี่ย ปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปไอ้กดซ่าแซดต่อยไปเรื่อยเนี่ยตาย แค่นั้น ดูดิแค่นี้ก็รู้แล้วว่าโอเปมันโกงแทบจะที่สุดเลยแต่โอเปดันเป็นผลสีแดงหาง่าย แต่ว่าผลสีรุ้งเนี่ยแต่ละผลเนี่ยยังไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นเลย โอเคนะผมก็คลิปนี้ที่ผมอยากจะมาพูดก็มีเท่านี้นะผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปกับ Two Piece แต่ก็ยังลงแหละ แต่ก็ไม่ได้ลงบ่อย โอเค ก็ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีคลิปอะไรอยากให้ทำเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะ หรือว่า map อะไรที่อยากให้ไปอัดเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะผมใต้คลิปนี้เลยนี่สำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะผมสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย